ช่วยด้วยหนูลงไม่ได้ช่วยด้วยมันจะกัดหนูนะไม่งั้นหนูจะโดนลูกหลงค่ะช่วยด้วย อย่ากัดนะอย่ากัดอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันวันนี้ฉันจะติดวันนี้อยู่ฉันลงไม่ได้ ช่วยด้วย พ่อขาช่วยด้วย ช่วยด้วยตอนนี้ลงไม่ได้เลยติดเลยค่ะ ช่วยด้วยลงไม่ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยฉันลงไม่ได้ ฉันปวดฉี่มากเลยแต่อยากจะลงอ่ะ พ่อขาช่วยด้วย พ่อขาช่วยด้วยช่วยสั่งด้วยค่ะ อยากรู้ หมดพลังแล้วอ่ะที่เท่าไหร่ก็ไม่ลงสักทีช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ย มันเกิดมนุษย์มาหน้าเนาะนี่ หน้าหนาวปีนี้มีข้าวสากก็อุ่นใจเนาะ เนาะ เราจะอยู่อย่างนี้กันตลอดไปก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นี่ น้ำหนักเท่าไหร่นะเก่ง น้ำหนักเท่าไหร่นะ
น้ำหนักเท่าเดือนที่แล้ว
น้ำหนักเท่าเดือนที่แล้วนะลูกนะ40 โลเอง เราไม่ได้อ้วนหรอกนะเห็นไหม พ่อจะนอนกอดได้มันปกติตอนเด็กๆพ่อก็เอาหนูขึ้นมากอดข้างบนนี้ เห็นไหมโตมาก็กอดได้เหมือนเดิม ไม่เป็นไร เอ๊ะเอาลงให้ สักไปเยี่ยวนะพ่อจะปล่อยไปเยี่ยวแล้วนะ เปิดประตูไว้ พ่อสักลงไปเยี่ยวนะพ่อสักไปเยี่ยวนะ อ่ะพ่อเปิดประตูให้เราไปเยี่ยวนะ ไปเยี่ยวเร็ว ออกมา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 เยี่ยวมาทุกตัวมาเยี่ยวมา มาเยี่ยวเร็ว ออกมาเร็ว สัก ออกมาเร็ว สักออกมา สักไปเยี่ยวออกมาข้างนอกมาเยี่ยวมา เร็วๆเขาออกไปเยี่ยวกันหมดแล้วมาเร็วๆมา มาเฮ้ยออกมาเร็วมันติดอะไรลูก มันติดอะไร สักมาเยี่ยวสัก มันไม่มีทางออกอื่นแล้วออกได้ทางเดียวมาเยี่ยวมา เร็วๆมาเร็วๆนานเขาออกแล้ว ตาสายแล้วสัก ทางนั้นมันปิดทางนั้นมันปิด ทางนี้ ทางนั้นมันออกไม่ได้แล้ว
มันสลาดเด้มึง
มันออกทางนั้นไม่ได้แล้วพ่อปิดประตู
มันสลาดเด้มึง
มันปวดเหี่ยว
ออกทางนั้นบ่ได้มันก็
ออกทางนี้ออกทางนี้เลยออกทางนี้เลย มาเร็ว มันออกไม่ได้แล้ว
มันสลาดเด้มึง
มันมีทางเดียว
บ่ได้โง่เด้มึง
มันมีทางเดียว มันออกได้ทางเดียว
เปิดให้มัน
แม่งเอ้ย มันก็มากินค่ะกินเนี่ยนี่แหละปัญหาของหมากินเนี่ยก็ประมาณนี้เอาลองออกที่เปิดนิดเดียวอันนี้ตัวเองยังรู้จักแงะต้องหันมันกับบรูจัก โอ้ย
อ้าวมึงถีบลูกกูบักควยดิ
ไม่ไปอะไรเลยวะ